โอ้เป่าคาถาตลอดอืม สวัสดีเจริญพรญาติโยมสาธุชนทั้งหลายวันนี้มีความยินดีมากเลย วันนี้ยินดี มีความยินดีที่ น้องใบบุญ น้องใบบุญ น้องใบบุญเขาเดินทางมาหาเฮียจีวอน เขามาถึงที่มาหาเฮียจีวอน น้องใบบุญแมวที่เดินธุดงค์กับ หลวงตาแมวที่เดินธุดงค์กับหลวงตา วันนี้เขาได้มาถึง แก่งคันสูง เขาได้มาถึงแก่งคันสูง น้องใบบุญ แมวที่เดินธุดงค์ เนี่ย แมวที่เดินที่เดินธุดงค์ มาหาหลวงตาถึงที่เลย มาหาพระอาจารย์ถึงที่เลย มาหาเฮียจีวอน เขาได้ทักทายเฮียจีวอนแล้ว น้องใบบุญ อ่า นี่คือน้องใบบุญ น้องใบบุญแมวที่เดินธุดงค์ แมวที่เดินธุดงค์ มาถึงแก่งคันสูงมาหาเฮียจีวอน ใครที่ดูไลฟ์ก็ มีแต่ความโชคดีวันนี้ แมวสายบุญเดินธุดงค์มาจนถึง แก่งคันสูง จนถึงแก่งคันสูงน้องใบบุญ แมวสายบุญ เดินธุดงค์กับหลวงตาเดินธุดงค์กับหลวงตา ไป หลายทิศหลายทาง วันนี้ ได้มาถึง แก่งคันสูง เฮียรัก เฮียรักน้องเฮียเขาจะนิ่งมาก อืม น้องใบบุญน้องใบบุญนะนี่น้องใบบุญ แมวที่เดินธุดงค์ น้องใบบุญน่ารัก อืม เขาจะเป่าคาถาใส่หลวงตาอยู่ตลอด เป่าคาถาใส่พระอาจารย์ตลอด น้องใบบุญครับ ส่วนจีวรก็อยู่แถวๆนี้แหละ จีวรเขาจะมองหลวงพระอาจารย์ตลอดเลยพระอาจารย์อุ้ม น้องใบบุญ อืม
ห่วงพ่อมาก
หวงหลวงตา เฮียจีวร อ่า เนี่ยเฮียจีวร เฮียจีวรหวงมากเลย
โอ้ยทุกคน
หวงพ่อมากเลย อ่า เออแปลก อืม ได้ชมน้องใบบุญ ได้ชมน้องใบบุญ วันนี้ให้ชมน้องใบบุญ อ่าเฮียจีวรก็อยู่เฮียจีวรก็อยู่ จีวรเขาหวง
งอนงอน
เขาเริ่มงอนหลวงตาขึ้นกุฏิแล้ว <laughs> เขางอนเขางอนพระอาจารย์
เฮ้ยงอนแล้ว
เออก็เดินขึ้นกุฏิแล้ว เอออุ้มน้องใบบุญเฮียจีวรงอน อืม
เป่าคาถาตลอดเลย
โอ้เป่าคาถาตลอด